สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะเริ่มต้นรายการเช่นเคยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและจะมีการแนะนำวิธีการดูแลตนเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวอย่างไรให้ห่างไกลโรคสุขภาพต้องแข็งแรงค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมีการบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยมีอาการแบบนี้สัญญาณแบบนี้บ่งบอกว่าเราจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรแล้วจะมีวิธีการในการดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหนติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญถ้าหากต้องการมีสุขภาพแข็งแรงแต่นอกจากการออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาทีแล้วระหว่างวันช่วงที่เรานั่งทำงานเราก็ยังจำเป็นต้องเคลื่อนไหวร่างกายเล็กๆน้อยๆตลอดทั้งวันเพื่อเสริมสร้างระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะงานวิจัยจากองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุว่าการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันสามารถลดความเสี่ยงของโรคหัวใจเบาหวานและภาวะอ้วนสะสมได้ถึงแม้ว่าเราจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่ถ้าเกิดใช้เวลาส่วนใหญ่นั่งนิ่งๆก็จะยังคงเสี่ยงที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะดังนั้นถ้าหากอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ควรต้องเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันด้วยดังนี้ค่ะ ลุกเดินทุก สามสิบ นาทีโดยตั้งมือถือเตือนเลยให้ลุกเดินหรือยืดเส้นยืดสายวันละหลายๆครั้งยืนทำงานหรือใช้โต๊ะปรับระดับเพื่อที่จะลดอาการปวดหลังและกระตุ้นระบบเผาผลาญ เดินขณะคุยโทรศัพท์หรือประชุมออนไลน์เปลี่ยนกิจกรรมเดิมๆให้ร่างกายได้ขยับบ้างเดินขึ้นลงบันไดในที่ทำงานหรือบ้านเสริมความแข็งแรงของหัวใจและกล้ามเนื้อขา ยืดกล้ามเนื้อไหล่คอและหลังระหว่างทำงานป้องกันออฟฟิศซินโดรม เล่นกับสัตว์เลี้ยงเดินหรือวิ่งเล่นกับน้องหมาน้องแมวช่วยคลายเครียดและเพิ่มการเคลื่อนไหว ทำความสะอาดบ้านหรือจัดระเบียบห้องซึ่งจะได้ทั้งการเผาผลาญแคลอรี่และบ้านที่เป็นระเบียบค่ะ เดินไปซื้อของใกล้บ้านแทนการขับรถเพิ่มจำนวนก้าวเดินในแต่ละวัน นั่งบนลูกบอลโยคะแทนเก้าอี้บางช่วงของวันเสริมสมดุลร่างกายและฝึกการทรงตัว เดินเล่นหลังมื้ออาหาร ช่วยย่อยอาหาร และลดระดับน้ำตาลในเลือด หัวใจสำคัญของการมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ใช่เพียงแค่การออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ แต่คือการหมั่นขยับตัวเป็นระยะระยะตลอดวัน การเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยแต่ต่อเนื่อง จะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานดีขึ้น ลดการสะสมของไขมัน และเสริมสร้างความยืดหยุ่นของร่างกายโดยรวมด้วยค่ะสำหรับคนที่ต้องทำงานหน้าจอที่ต้องควบคุมน้ำหนัก นอกจากการออกกำลังกายและการขยับขับเคลื่อนเคลื่อนไหวร่างกายเป็นระยะแล้วเนี่ย ก็จำเป็นต้องปรับพฤติกรรมในการกินด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กินให้เป็นเวลาโดยเฉพาะมื้อเย็นค่ะ พยายามกินมื้อเย็นก่อนเวลาหกโมงเย็น โดยเน้นอาหารเบาๆ ย่อยง่ายๆ แล้วเลี่ยงพวกแป้งและไขมัน เพื่อช่วยทำให้ร่างกายมีเวลาเผาผลาญพลังงานก่อนเข้านอน ลดการสะสมของไขมันบริเวณหน้าท้อง แถมยังช่วยทำให้นอนหลับสบายขึ้นด้วยค่ะ ปรับสัดส่วนอาหารในแต่ละมื้อ โดยการเพิ่มโปรตีนให้มากขึ้น ลดปริมาณแป้งขัดสี และเน้นทานผักใบเขียวให้มากขึ้น เนื่องจากโปรตีนจะช่วยทำให้เราอิ่มนาน ลดความอยากอาหาร ในขณะที่ผักใบเขียวจะมีไฟเบอร์สูงค่ะ ช่วยระบบขับถ่ายให้คล่องตัวและมีแคลอรี่ต่ำระหว่างวันทำงานถ้าเกิดรู้สึกหิว ลองเลือกของว่างที่มีประโยชน์ เช่นผลไม้สด โยเกิร์ต ถั่วอบไม่ใส่เกลือ หรือไข่ต้มแทนขนมหวาน หรือของทอดกรอบ การกินของว่างที่มีประโยชน์จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ลดความอยากอาหารในมื้อหลัก และยังเติมพลังให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยดื่มน้ำให้เพียงพอ น้ำมีความสำคัญต่อทุกกระบวนการในร่างกาย รวมถึงการเผาผลาญไขมัน การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดความอยากอาหาร และยังช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสค่ะ เราจึงควรตั้งเป้าให้ตัวเองดื่มน้ำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวัน หรือพกขวดน้ำติดตัวไว้จิบบ่อยๆค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงิน หลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เข้าสู่ช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ เราย้ำอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกเรื่องราวที่มีเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ เราไม่ควรจะมองข้าม เพราะหลายครั้งที่เรามองข้ามละเลยไม่สนใจไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยท้ายที่สุดเรื่องเหล่านั้นอาจจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆก็เป็นได้ แล้วเรื่องอะไรบ้างล่ะที่เป็นเรื่องเล็กแต่สำคัญมาก ติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดการประชุมวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินประชากรกลุ่มเฉพาะครั้งที่สามภายใต้แนวคิดรวมพลังหุ้นส่วนสุขภาวะก้าวไปด้วยกันอย่างเท่าเทียมสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพประชากรกลุ่มเฉพาะเน้นเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้จากการปฏิบัติงานจริงมุ่งให้เกิดการพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายข้อเสนอเชิงนโยบายและระบบกลไกเพื่อขับเคลื่อนงานลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพในประชากรกลุ่มเฉพาะมีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมงานกว่า สี่พัน คน โดยมีดอกเตอร์ณหทัย ทิวไผ่งามผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดงานพร้อมระบุว่าความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาระดับชาติที่ทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมกันขับเคลื่อนให้เกิดความเป็นธรรมทางสุขภาพมีสิทธิสวัสดิการที่เท่าเทียมการขับเคลื่อนงานสร้างเสริมสุขภาวะในประชากรกลุ่มเฉพาะของสสส.และภาคีเครือข่ายเกิดการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดงานครั้งนี้ถือเป็นกระบอกเสียงทำให้เสียงที่ตกหล่นเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินจากประชากรกลุ่มเฉพาะดังขึ้นให้สังคมได้รับรู้เข้าใจมองเห็นมีส่วนร่วมในการสร้างเสริมสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะภายใต้บริบทสถานการณ์สังคมเศรษฐกิจและการเมืองที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ด้านนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสกล่าวว่ากว่า สิบสี่ ปีที่สสสร่วมกับภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนงานลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพในประชากรที่มีความเปราะบางและได้รับผลกระทบจากความเหลื่อมล้ำทางสังคมมากที่สุดครอบคลุมประชากรกลุ่มเฉพาะ เก้า กลุ่มประกอบด้วยผู้สูงอายุคนพิการคนไร้บ้านแรงงานนอกระบบประชากรข้ามชาติชาติพันธุ์ผู้มีความหลากหลายทางเพศผู้ต้องขังและมุสลิมโดยสสสพัฒนาองค์ความรู้ทางวิชาการข้อเสนอเชิงนโยบายระบบกลไกเพื่อขับเคลื่อนนโยบายศักยภาพภาคีเครือข่ายรวมถึงการสร้างสรรค์นวัตกรรมสุขภาพสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีในประชากรกลุ่มเฉพาะเช่นส่งเสริมโอกาสการจ้างงานคนพิการกว่า ห้าหมื่น คนสร้างศักยภาพแกนนำชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งกว่า สองแสน คนผู้มีปัญหาสถานะทางทะเบียนเข้าถึงระบบสุขภาพระบบสวัสดิการและบริการสาธารณะกว่า สามพันหกร้อย คน การจัดงานครั้งนี้เป็นการเปิดพื้นที่สร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการทำงานการพัฒนานวัตกรรมตลอดจนข้อเสนอเชิงนโยบายหรือข้อเสนอการขับเคลื่อนการสร้างเสริมสุขภาวะสำหรับประชากรกลุ่มเฉพาะซึ่งจะทำให้เสียงของทุกคนถูกได้ยินให้ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงมีสวัสดิการอย่างเท่าเทียม
ส่วนที่สสอยากเห็นก็คือการรวมพลังกันของกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะ voice ออกมาครับว่าเขาต้องการอะไรเขาอยากเห็นอะไรกับสุขภาวะของเขาและเขาจะมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เรื่องของสุขภาวะเขาดีได้อย่างไรดังนั้นเรื่องสุขภาวะนะครับเป็นทั้งสิทธิและหน้าที่ครับหมายว่าสิทธิก็คือว่าสังคมเองก็ต้องสามารถที่จะมอบสิทธินะครับให้กับคนเหล่านี้นะครับได้มีความเท่าเทียมในเรื่องของสุขภาวะนะครับทั้งอาจจะเริ่มตั้งแต่เชิงโครงสร้างเรื่องกฎหมายเรื่องกระบวนการนะครับเรื่องของทัศนคติเรื่องการอำนวยความสะดวกเรื่องของการใช้วิถีชีวิตต่างๆนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เขามีสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวเรายังคงมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจอีกหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเทรนด์สุขภาพของโลกใบนี้และของประเทศไทยที่ตัวคุณเองไม่ควรพลาดรวมถึงเรื่องราวอื่นๆอีกด้วยติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
คณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภาร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนมีการเสวนาที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับการแจ้งเตือนภัยเหตุฉุกเฉินภัยพิบัติผ่านระบบ Cell Broadcast เร่งยกระดับการเชื่อมโยงการแจ้งเตือนไปในทุกๆอุปกรณ์ที่สามารถจะทำได้ นายนิเวศ พันเจริญวรกุลประธานคณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมวุฒิสภากล่าวในงานเสวนาว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยไม่เคยมีภัยพิบัติรุนแรงแต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยนแปลงไปเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นอย่างเช่นแผ่นดินไหวรุนแรงนอกจากภัยพิบัติที่เกิดจากภัยธรรมชาติยังมีภัยพิบัติที่เกิดจากฝีมือมนุษย์เช่นการกราดยิงการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าเป็นสิ่งที่บ้านเรายังไม่เคยชินในปัจจุบันมีการนำระบบ Cell Broadcast มาใช้ซึ่งอยู่ในขั้นทดลองคาดว่าภายในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ระบบจะเสร็จสมบูรณ์ ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหน่วยที่จะดำเนินการพัฒนาตัวระบบส่งหรือ Cell Broadcast ผ่านโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมต่อระหว่างปภ.กับโอเปอเรเตอร์และผู้ใช้งานแต่ละหน่วยงานในประเทศไทยที่มีการใช้ Cell Broadcast ปัจจุบันการเชื่อมโยงระหว่างระบบของปภ.กับโอเปอเรเตอร์มีการเชื่อมโยงทางด้านเครือข่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ในช่วงทดลองระบบคาดว่าจะพร้อมให้บริการแจ้งเตือนประชาชนในเดือนกรกฎาคมนี้ นอกจากนี้ยังมีการต่อยอดระบบการเตือนภัยที่ไม่ได้แค่แจ้งเตือนภัยผ่านทางโทรศัพท์มือถืออย่างเดียวแต่จะมีการส่งไปยังอุปกรณ์ต่างๆที่หน่วยงานมีอยู่เช่นจอบิลบอร์ดหรือสถานีโทรทัศน์และวิทยุผ่านทางกสทช.ภายในปีหน้ารวมถึงจะพยายามส่งการแจ้งเตือนไปในทุกๆอุปกรณ์ที่ทางปภ.คาดว่าจะสามารถเชื่อมโยงได้ในระบบ
โบลประเทศไทยร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานสัมมนา Southeast Asia Ride Hailing Industry Summit ครั้งแรกของภูมิภาค ร่วมกับผู้นำอุตสาหกรรม ภาครัฐ และผู้เชี่ยวชาญ ด้านขนส่งเมือง เพื่อหารือแนวทางพัฒนาแพลตฟอร์ม Ride Hailing ในการขับเคลื่อนเมืองอัจฉริยะที่ปลอดภัยและยั่งยืนมากยิ่งขึ้น การสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นโดย Offland Media และร่วมเสวนาโดยโบลนับเป็นครั้งแรกที่เกิดพื้นที่กลางสำหรับผู้มีส่วนร่วมในอุตสาหกรรมบริการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนมุมมอง ติดตามการพัฒนาเชิงนโยบาย และร่วมกันวางวิสัยทัศน์ของระบบขนส่งแห่งอนาคต สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว ประกาศความพร้อมการจัดงานสตาร์ทอัพและ Innovation Thailand Expo สองพันยี่สิบห้า หรือ ไซต์ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Global Innovation Partnership เอ ไอ and Sustainability The Next Era of Innovation มหกรรมนวัตกรรมสตาร์ทอัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประเทศไทยจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางความร่วมมือด้านนวัตกรรมที่รวบรวมพลังจากพันธมิตรชั้นนำ สิบ ประเทศทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย หน่วยงาน ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบ องค์กรนานาชาติ ยกระดับความร่วมมือนวัตกรรมระดับโลกงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พารากอนฮอลล์ ชั้น ห้า ศูนย์การค้าสยามพารากอน
วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ปี มูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และวัดอินทรารามวรวิหาร บางยี่เรือใต้ เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ได้จัดพิธีพุทธมังคลาภิเษกพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขนาด เก้า นิ้ว จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด องค์ และขนาด ห้า นิ้ว จำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ และเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้านหน้าและด้านหลัง พระบรมรูปทรงม้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ พระอุโบสถหลังเก่า วัดอินทารามวรวิหาร โดยมีพระพรหมวัชรเมธีเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเรือเอกสุชาติธรรมพิทักษ์เวชที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาสโอกาสนี้พระราชภาวนาวชิราจารย์หรือหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์อติสักโขเจ้าอาวาสวัดประดู่พระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูวิโรจน์เมธาภรณ์หลวงพ่อคีเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพังราชจังหวัดระยอง พระครูวิสิทธธรรมโสพลหลวงพ่อสง่าติขะวีโรเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรีหลวงพ่อโสสิริธรรมโมเจ้าอาวาสวัดสันติธรรมคีรีเขาหินโค้งจังหวัดจันทบุรีร่วมประกอบพิธีโดยมีพลเรือเอกวศินทร์สาริกาภูติประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัตรองประธานกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชร่วมงานด้วย
ซ่อมปรับปรุงพระพุทธรูปเก่าสมัยอยุธยาตอนปลายกับสมัยรัตสมัยธนบุรีและสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เหมือนกับว่าให้เราช่วยงานนี้มันก็เลยมีงานสองงาน งานหนึ่งสร้างศูนย์เรียนรู้คือประวัติศาสตร์ของชาติไทย รวมทั้ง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 โลกด้วย แล้วก็งานบูรณะ พระพุทธรูปสมัยโบราณ งานสองอันนี้ถ้ารวมแล้วก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราก็ต้องหาเงินมานะจะไปแบมือขอเข้าไม่ได้ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยน ก็สร้าง ถึงเนี่ยที่วันนี้ แล้ว พอมา บูรณะปรับปรุง พระอุโบสถเก่าสมัยเจ้าตากท่านมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ มีพระอยู่ทั้งหมดตั้งสามสิบสององค์ ยี่สิบแปดองค์เป็นพระเจ้าพระพุทธเจ้าในคติธรรมของอยุธยาตอนปลาย นะเราก็มาพบมีพระรูปองค์หนึ่งก็ใหญ่พอสมควร จารึกว่าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นการยืนยันว่า กษัตริย์ไทยหลายๆพระองค์ สร้างพระพุทธรูปฉลองพระองค์อยู่มีจริงแต่เห็นที่นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ได้เห็นอะไรดีๆแปลกๆนะ ก็ถือว่า เราจึง หล่อพระพุทธรูปฉลองพระองค์จำลอง แล้วก็ทำเหรียญ พระรูปฉลองพระองค์ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินราชด้านหลังเป็นรูปเจ้าตากขี่ม้าชูดาบเหมือนกับที่วงเวียนใหญ่ สิ่งอันนี้คือตอบแทนผู้ที่มา บริจาคเงินมาช่วยเรา บูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปและสร้างศูนย์เรียนรู้ ใครมาทำบุญนี่ก็ได้เงินของท่านก็มาสร้างอาคารนี่ไม่ได้เข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง เป็นการพัฒนาชาติศาสนาพระกษัตริย์ของเราให้เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิมที่เขาที่เกิดมาในครั้งนั้นในขณะเดียวก็ก็ให้รู้ว่าคนไทยมาจากไหนถึงมาอยู่ที่นี่
ในการบูรณะพระพุทธรูปเนี่ยเป็นเรื่องของมูลนิธิและมูลนิธิเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ส่วนพระอุโบสถที่งดงามอย่างนี้นะครับอธิบดีกรมศิลปากรท่านปัจจุบันท่านเป็นประธานในการบูรณะใช้งบประมาณไปแล้ว สิบสี่ล้านเจ็ดนะครับงั้นโครงการทั้ง สองโครงการนะครับรวมทั้งทั้งของ กรมศิลปากรเนี่ยใช้เงินทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบล้านนะครับงั้นขณะนี้เราขาดเงินอีกยี่สิบล้านในการดำเนินการเพื่อเพื่อให้งานเฉลิมฉลอง การจัดจัดบูรณะครั้งนี้นะครับ สถานที่นี้จะได้เป็นสถานที่เพื่อให้ลูกหลานได้มากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสร้างเอาไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบ ครับ
สำหรับเหรียญพระพุทธรูปฉลองพระองค์ได้รับความเมตตาจากพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระเกจิจากจังหวัดกาฬสินธุ์อธิษฐานจิตณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ผู้ที่สนใจร่วมเช่าบูชาและทำบุญสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปภายในพระอุโบสถหลังเก่าและโครงการจัดทำศูนย์การเรียนรู้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า แปด สอง สี่ สอง ห้า
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพที่ครบถ้วนรอบด้านแบบนี้ ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ